โอ้ <laughs> สวัสดีครับ เป็นไงนี่ เอาไปแทกอะไรเนี่ย
ไปฉีดยาหนอนครับ
อ๋อ ฉีดยาหนอน เออ เขาท่าดีดอกเนาะ เฮ้ย ดูรถ ดูล้อรถเขาเฮ้ย ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมเกย ทำไมเป็นอย่างนี้เหรอ
เอานี่แหละ พวกยังเหนียวก็มี
ไม่ ไม่ พวกนั้นมันคือเป็นเหล็ก
ก็เหล็กก็คือกันนี่เด้
เอา อันนี้เธอเหมือนเอาใส่ล้อรถยนต์เพิ่มกันเนี่ย
เหมือนกันเลย
เฮ้ย ของไอ้ <laughs> รถ รถ ไปแล้ว เอาเห็นกันจ้าๆ ดูวันนั้น ก้าวขึ้นอย่างง่าย
ไอ้คันนี้นะ 500 แรงม้า ระบบไอเสียบอลล่า เร่งถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน 4.3 วิ
โอ้โห เป๊ะเว้ย ใช่เลย
ว้าว ท่องโบรชัวร์มาเป๊ะเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ ชอบไหมน้องสาชอบไหม น้องสาชอบไหม อะไรนะ ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ จะซื้อรถไถ
อ๋อ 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 เดี๋ยวบอกพ่อเด้อ เดี๋ยวบอกพ่อ เออ หยอดข้าวโพด หยอดข้าวโพดกาตา เอ๊ะ <laughs> ได้ขึ้นรถดีใจใหญ่ ไปแล้ว <laughs> หยอดข้าวโพด หยอดข้าวโพดให้ยาหลุย อะไรเอามาสามคันเลยเหรอปะหลุย อ๋อ สวน ข้าวแกงามงามเนาะ โอ้ยไอ้ที่งามๆนั่นยาครึ่งนึงเนี่ย